สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ iTelecom ตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับพิมพ์ในช่วงพาชิมเที่ยวทั่วไทยค่ะ ตอนนี้นะคะพิมพ์ก็อยู่ที่ Courtyard by Marriott Bangkok นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะสามารถเดินทางได้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เพราะติด บี ที เอส สถานีราชดำรินะคะ ตรงนี้นะคะสามารถพอลงจาก บี ที เอส เดินเข้ามาอยู่ซอยหนึ่งเลยค่ะ เดินเข้ามาสะดวกสบายมากค่ะ ตอนนี้นะคะพิมก็อยู่ที่ MOMO Cafe นะคะ ซึ่งอยู่ชั้น G ของทางโรงแรมนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะเป็นเน้นแบบบุฟเฟ่ต์และ à la carte ค่ะ ที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะคะ อาหารมีหลากหลายให้เลือกหลากหลายชนิดมากค่ะ ทั้งอาหารญี่ปุ่น ไทย จีนนะคะ อินเดียนะคะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ ตรงนี้บรรยากาศก็นั่งสบายๆนะคะ มีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor นะคะ outdoor เนี่ยเหมาะกับเวลาที่เรามานั่งชิลๆกับเพื่อนนะคะ ตอนเย็นๆนั่งสบายๆ เพราะตรงนี้นะคะมีค็อกเทลให้ดื่มมีไวน์ด้วย แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่ไม่ทานแอลกอฮอล์ก็จะมี ผลไม้น้ำผลไม้คั้นสดก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่เหมาะสมมากเลยค่ะ เวลาที่จะมานั่งกับเพื่อนมาทานอาหารค่ะเอาละค่ะสำหรับอาหารนะคะจะอร่อยแค่ไหนและมีอะไรบ้างคอนเซ็ปต์ที่นี่จะเป็นอย่างไร เราไปคุยกับ เอฟ แอนด์ บี Manager แล้วก็เชฟกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณมากนะคะสำหรับเวลาให้เรามาสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ ก็อยากจะให้แนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ดิฉันอรวีนะคะเป็น เอฟ แอนด์ บี Manager นะคะของโรงแรม Courtyard นะคะ by Marriott Bangkok ค่ะ
ครับผม เชฟอนุรักษ์ครับผมหรือว่าชื่อเล่นเป็นชื่อเชฟนัทนะครับเรียกง่ายๆนะครับเป็น Executive Chef ที่นี่นะครับ
ค่ะ แล้วที่เนี่ยค่ะก็คือมีสไตล์แบบว่าเป็นเป็นบุฟเฟ่ใช่ไหมคะแล้วมีทั้ง à la carte มีอาหารประเภทไหนบ้างคะแล้วก็มีอะไรแนะนำที่นี่ไหมคะที่แบบที่เนี่ยเด็ดที่สุดแล้วต้องมากินแน่ๆถ้ามาที่นี่
ค่ะสำหรับห้องอาหาร MOMO นะคะ
ค่ะ
เราจะให้บริการทั้งอาหารเป็น
ค่ะ
อาหาร à la carte แล้วก็เป็น International Buffet Lunch ด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนอาหารที่เป็นจุดเรียกว่าเป็น signature ของที่นี่เชฟค่ะจะเป็นผู้แนะนำได้เลย
ครับอย่าง signature ที่นี่เนี่ยคือถ้าเกิดเป็น à la carte เมนูนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าสั่งบ่อยมากเลยก็คือจะมี roast half chicken ก็คือไก่ครึ่งตัวนะครับเอาไปอบ
ค่ะ
นะครับเสิร์ฟกับเฟรนช์ฟรายเสิร์ฟกับ spinach แล้วก็เสิร์ฟกับ mushroom sauce ตัวนี้จะขึ้นชื่อแล้วก็ลูกค้าท่านไหนมาก็คือจะต้องสั่งตัวนี้ที่นำเสนอก็คือเป็นเซตของปลาแซลมอนนะครับปลาแซลมอนแกงเขียวหวานนะครับเสิร์ฟกับ
อืม ค่ะ
spring roll แล้วก็เสิร์ฟกับข้าวแล้วก็เสิร์ฟกับ
ค่ะ
ยำวุ้นเส้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีของหวานนะครับเป็นเบอร์รี่พานาคอตต้าตรงนี้ขึ้นชื่อเหมือนกันครับ
อืม ค่ะแล้วตอนอย่างตอนช่วงเย็นเนี่ยจะมีเป็น set dinner ด้วยไหมคะ
ช่วงเย็นเนี่ยเราจะมีเป็น à la carte เมนูนะครับแล้วก็ Popular มากที่ขายดีมากก็คือเป็น เป็นเมนูซึ่งเราแยกออกมาคือเป็น surf or turf นะครับมีทั้ง seafood grill แล้วก็
อืม
มีทั้งเนื้อ grill แล้วแต่ว่าลูกค้าจะสั่ง นะครับซึ่งไม่ได้แพงมากเป็น
อ๋อ
special price มากๆครับแล้วก็อย่างช่วง วันจันทร์ นะครับคืนจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยเราก็จะมีสองวันที่เป็นบุฟเฟ่นะครับซึ่งวันอังคารเนี่ยเป็นพาสต้า ครับเป็นพาสต้าพิซซ่าบุฟเฟ่ราคาก็อยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะครับต่อหนึ่งท่านนะครับมาสี่ท่านจ่ายแค่สามเองช่วงนี้โปรโมชั่นของเราอยู่นะครับ
โอ้ มีโปรโมชั่น
เรา
ค่ะ
ในส่วนของ MOMO นะคะที่อยากจะแนะนำซึ่งหลายๆท่านที่มาทานแล้วชื่นชอบมากก็คือเป็น
ค่ะ
International Buffet Lunch นะคะ
ค่ะ
ราคาต่อหนึ่งท่านแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
โอ้เน็ตหรือเปล่าคะ
อันนี้เน็ตแล้วนะคะ
อืม
ถ้าหากลูกค้ามาทานเป็น Buffet Lunch นะคะ จะได้ในส่วนของเครื่องดื่มด้วยนะคะเป็น
อืม
เรียกว่า free flow เลยนะคะ หมายถึงว่าดื่มไม่อั้นเป็น แท็กซี่หรือจะเป็นพวกชาเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนในบุฟเฟ่เราก็เริ่มตั้งแต่เรามีวาไรตี้ของสลัดบาร์
อืม
ซึ่งเป็น สลัดบาร์เป็นออร์แกนิกนะคะเป็นผักออร์แกนิก
ค่ะ
ซึ่งเราเน้นมากก็คือว่า dressing ในส่วนที่เราเสิร์ฟกับสลัดเป็น homemade ทั้งหมด นะคะ แล้วก็จะมีเป็น seafood on ice ซึ่งจะมีเป็นหอยแมลงภู่มาจากนิวซีแลนด์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นกุ้งนะคะ กุ้งลายเสือซึ่ง
ค่ะ
จะอยู่ในของบุฟเฟ่ด้วย แล้วก็ในส่วนอีกอันนึงที่อยากจะให้ ไฮไลท์ที่สุดก็คือเราจะมีเป็น Japanese food นะคะ จะเป็นซูชิซาชิมินะคะ
อ๋อ ซาชิมิ
แล้วก็จะเป็น ในส่วนของพาสต้า แล้วก็ในส่วนของพิซซ่าด้วย ซึ่งเป็นวาไรตี้รวมทั้งไอศครีมของหวานด้วย
อ่าค่ะแล้วถามถึงเวลาเปิดปิดของที่นี่บ้างค่ะว่ามีตอน lunch เนี่ยจะแบ่งเป็นกี่โมงถึงกี่โมงแล้วปิดช่วงไหนอะไรยังไง
ค่ะ ตอนเช้าเราให้บริการเป็นอาหาร International
ค่ะ
Breakfast นะคะ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้า
ค่ะ
ก็วันธรรมดาจันทร์ถึงวันศุกร์เราจะปิดตอน สิบโมงครึ่ง
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์เราจะยืดเวลาออกไปเป็น สิบเอ็ดโมงครึ่งนั่นคืออาหารเช้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอาหารกลางวันเนี่ยเราเริ่มให้บริการนะคะบุฟเฟ่นะคะ ตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายสอง
อืม
วันศุกร์เนี่ยเราไฮไลท์มากเลยนะคะ เป็นซีฟู้ด
อืม
บุฟเฟ่นะคะ เรามีทั้งบาร์บีคิวนะคะ ตรงนั้นเดี๋ยวจะให้เชฟช่วยเสริมด้วยเรื่อง เน้นหนักเรื่องวันศุกร์มากขายดีมากตอนเย็นนะคะ
ต้องโทรจองหรือเปล่าคะอย่างนี้
อยากให้แนะนำจองล่วงหน้าค่ะ
อยากให้ตัวจองครับ
เพราะตอนนี้เนี่ย ตอนเย็นส่วนมากลูกค้าเนี่ยมาแล้วทุกวันศุกร์เคยคิดว่า มาชิลๆแต่ตอนนี้วันศุกร์ของเราเริ่มเต็มค่ะนะคะ
เต็ม
ส่วนอาหารอยากให้เชฟแนะนำนิดนึงค่ะ
ครับ อ่า จริงแล้วคืนวันศุกร์เรา เราจะ คือบรรยากาศคึกครื้นมากแล้วก็กินกันอย่างสนุกสนานกินแบบไม่อั้นเลย
ค่ะ
<laughs> ครับก็คือซีฟู้ดย่างเนี่ยคือมีทั้งแซลมอนมีทั้ง หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์มีทั้งกุ้งซึ่งเป็น tiger prawn ตัวใหญ่ๆนะครับ
อืม
แล้วก็มีเนื้อเนี่ยเนื้อซึ่งเป็นเนื้อ import อย่างไฮไลท์มากที่นี่คือ lamb chop
อืม
lamb chop นี่คือแบบอย่างดีแล้วก็กินได้ไม่อั้นแล้วแต่จะสั่งเท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วก็ ไม่ใช่แค่นั้นคือเราจะมี station ซึ่งเป็น salad station Japanese station คือมีหลากหลายทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งราคาเรา หกร้อยห้าสิบอย่างที่บอกคือคุ้มมากกับใจกลางเมืองครับ
ค่ะ เท่ากับมีอาหารหลากหลายชนิดมากให้เรา
ครับ
ใช่ค่ะ
เลือก อยู่สถานที่ก็เดินทางสบายสะดวกสบาย
ใช่ค่ะสะดวกด้วยค่ะ
ราคาก็สบายกระเป๋าตังค์เราอีก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครบสูตรจริงๆค่ะที่นี่ถือว่าต้องเป็นที่ที่ต้องมานะคะเอาละค่ะสุดท้ายแล้วนะคะเรารายการของเรานะคะก็มีให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันนะคะก็คือว่าอยากจะให้
ค่ะ
ทาง เอฟ แอนด์ บี Manager กับเชฟนะคะช่วยตั้งคำถามมาสักหนึ่งคำถามค่ะให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันค่ะที่เราคุยกันเนี่ยอยากตั้งคำถามอะไรก็ได้
ได้ค่ะ
ค่ะ
คำถามก็คือว่าอยากจะถามผู้ชมว่า
ค่ะ
ราคาบุฟเฟ่ต์ลันช์ของ MOMO ซึ่ง เราได้ บอกไปแล้วนะคะราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ โอเคคุณผู้ชมที่ทราบคำตอบนะคะสามารถ เอส เอ็ม เอส แล้วก็ส่งมาได้ตาม เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตรงหน้าจอนะคะขอขอบคุณเครื่องสำอาง บี เอส ซี นะคะที่แต่งหน้าพิธีกรแล้วก็แขกรับเชิญค่ะขอขอบพระคุณเชฟอนุรักษ์นะคะแล้วก็ เอฟ แอนด์ บี Manager อรวีนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
และสุดท้ายนะคะต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเรานะคะสำหรับวันตอนนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วสวัสดีค่ะ